มันที่ไม่เป็นนะคือเป็นนะ แต่ว่ามันจะไม่ไม่สุกหรือว่ามันก็จะแชะอ่ะนะก็คือมันกล้า
เป็นประจำครับก็เป็นอยู่ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราต่อกันให้เสร็จเลยจะได้ไม่มี
คนก็ต้องกินนะครับ
ต่อกันเลย
พอพี่กับก็
เดี๋ยวต่อให้เสร็จเลยนะคะ จะได้ไม่มีการบ้านนะ อ้าวต่อจากหนึ่งคือเลข
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อจากสามคือเลข
โอ้โหพ่อพี่เนี่ยโอ้ย
เลขอะไรคะ
กินมาได้เอาข้าวเหนียวมาไปไป
เลขสี่ ต่อจากสี่และจำนวนที่มากที่สุด
ตายแล้วกินตาม
เสร็จยังเอ่ย เดี๋ยวเราทำหน้านี้ให้เสร็จแล้วจะไปอีกหน้าหนึ่งก็จะหมดเวลาเลยนะคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จหรือยังคะหน้านี้เสร็จยัง
เอาคุยกับคุณ
แล้วแต่
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ
เสร็จนะ
ต้องไปเอา
ขึ้นหน้าคุณครู
เรียนกันมันเดียวกันตัวเนาะ
เพื่อนก็จะเห็นหน้าหนู
ตรงเดี๋ยวนี้มันสิ
นี่ดีจังไดมันได้เรียนอีกอยู่แหมอีกคาบหนึง
เออ
เสร็จยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวไปอีกหน้าหนึ่งอ้าวหน้านี้ มีจำนวนเก้า สองและหก มีเก้ามีสองมีหกมีเลขอยู่สามจำนวน ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปหา
มันจะไม่ปวดนี่ยัง
น้อย ลุยเลยลุยเลย เรียงลำดับจากมากไปหา
เก้า
อยู่กับครูไปดีกว่าคุณ
อ่า
แปด
ตัวทั้งหมดไม่ใช่หรอ
อ่ามากที่สุด
เก้าเก้า
คือ มากที่สุดคืออะไรคะ
เขียนสิ
เก้า
มากที่สุดคือ
เก้า
เก้าโอเค ต่อจากเก้าคือเลขอะไรคะ
เก้าแล้ว
เลขอะไร
หกค่ะ
หกโอเคหก ต่อจากหกคือเลข
สอง
สอง อ่าต่อไปเรียงลำดับจากน้อย เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก น้อยไปหามากน้อยคือเลขอะไรเอ่ย
น้อยสุดคือเลขอะไร
น้อยสุดน้อยสุดน้อยสุดเลขอะไรคะ
สมุดหอมอยู่กับครู
น้อยสุดเลขอะไรเอ่ยเลขสอง ต่อจากสองเป็นอะไรเอ่ย
แล้วก็เลขอะไร
หก
หกเยี่ยมมากค่ะ
แล้วก็เขียน
สุดท้ายก็ต้องเป็น
หมูหอมชื่อใดครูเขาโจทย์ไว้ในสมุดนี้ เสร็จแล้ว
ข้อสุดท้ายทำเองค่ะมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่มีแป
ฟังฟังฟังมีเลขอะไรบ้างมาสมาธิสั้น
ด อ่าเรียงเลยค่ะจากมากไปหาน้อยทำเองนะคะ
เรียงลำดับจากมากไปน้อยเอาเรียงมากก่อนเอาเรียง
มีศูนย์มีเจ็ดมีสี่แล้วก็มีแปด
มากกว่า
เจ็ด
ยังไม่จบ
เรียงจากมากไปหาน้อย
ก็ มีอะไรอีก
มากที่สุดคือเลข
อะไรอีก
เจ็ดอ่าเอาเลข
ห้าสิบเลขตอบ
สี่
อ่าขอโทษค่ะ
ตอบ
เลขแปด
ขอโทษค่ะ
อ่าเลขอะไรมากกว่า
อ่าเลขแปดค่ะเลขแปดเลขแปด
แปด
แปด
แปดมาก
เลขอะไรมากกว่า
เติมลงไปเลย
มันมีเลขอะไรมากกว่า
เลขแปด
จ้ะ
แล้วครับ
อ่า
เล
ข้อต่อไป
ข
เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก
ก็เสร็จหมดแล้ว
จากน้อยไปหามาก
ต่อไป
อะไรบ้าง
เติมลงไปเลยค่ะ
เจ็ดสี่แล้วก็สี่แล้วก็แปดตอบคุณครู
ยัง ไม่จบ ยังไม่จบ
แล้วค่ะ
อ่าเสร็จหรือยังเอ่ย
เออ
อ่าโอเคสำหรับวัน
แล้วคร
ก็นอนัตัว
บ
นี้
เท่า
วันนี้วิชาคณิตศาสตร์คุณครูนีจะขอลาไปก่อนให้เด็กๆไปพักก่อนนะคะ ให้ไปพักทานขนมดื่มน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเจอกับ
ก็วิชาอีกวิชาหนึ่ง
กับสามสิบโมงเหรอ
ปุ้ย นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกับ
เขียนให้มันเสร็จ
ปุ้ยอีก
ก็
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ
แล้ว
ให้ไปพักก่อนนะ
ใกล้เสร็จแล้ว
ไปพักก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบา
โอ้
บาย
ย
โห
โอ้ยว่าเขา
เดี๋ยวเราเจอกับคุณครูปุ้ยอีกนะ
กี่โมง
บ๊ายบาย
ค รับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
หนีไปไหนนะ
ผมต้องไปเอาหนังสืออยู่โรงเรียนใช่
สวัสดีค่ะ
โอ
ไหม
้ คุณนี่ ลองใส่ลำโพงเลย
เอาเจ้าของไปไหนหมด
ครูคะหนูต้องไป